สวัสดีค่ะ ได้เวลาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ เริ่มจากดวงของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกค่ะ สัปดาห์นี้เรื่องทั่วไปของวันอาทิตย์ขึ้นไพ่จักรพรรดิค่ะ สถานการณ์ทุกอย่างราบรื่นปกติดีนะคะ คุณสามารถดูแลและจัดการได้ด้วยความเด็ดขาด ควบคุมทุกอย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ ไพ่การเงินขึ้น8เหรียญ การเงินคล่องตัว หาเงินได้มากขึ้นจากความขยัน และก็ทุ่มเท รวมถึงทักษะพิเศษของคุณด้วย อาจได้งานที่ทำเงินได้มากกว่าเดิมนะคะ หรือไม่ก็มีจ็อบเพิ่มขึ้นมาทำให้การเงินหมุนเวียนคล่องขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรื่องการงานไพ่7เหรียญค่ะ งานมีความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไป ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะคิดวางแผนเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากจะลงทุนอะไรสักอย่าง เพื่อให้เงินที่มีนั้นงอกเงยขึ้น ซึ่งก็ต้องวางแผนแล้วก็พิจารณากันอย่างรอบคอบก่อนที่จะลงมือทำค่ะ ไปดูไพ่สุขภาพนะคะ เป็นไพ่9ไม้เท้า เครียดแล้วก็เหนื่อยกับงานค่ะ ให้ระวังพวกอาการปวดหัว ปวดไมเกรนนะคะ เรื่องดวงความรักนั้นขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์ คนโสดระวังไปตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ ใครเข้ามาจีบช่วงนี้ เช็คให้ดีๆก่อนว่าเขามีครอบครัวหรือยัง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ ให้ระวังปัญหารักซ้อน แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์แปรปรวนนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้ค่ะ